สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่อง SKG Channel เนาะสำหรับการรีวิวค่าพลังเวลตันของแพ็ค Iconic Moment Arsenal ที่จะมาในอาทิตย์หน้า คลิปนี้ก็แม่นสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนาะที่เราได้ยืนยันแพ็คที่จะมาเป็นที่เรียบร้อย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยคือพาทริกเวียร่าเนาะ ส่วนตัวนี้แม่นการยืนคือ ดี เอ็ม เอฟ หรือว่ากองกลางตัวรับสไตล์การเล่นแม่น Box to Box เนาะ การใช้เท้าซ้ายเท้าหลักแม่นเท้าขวาเนาะ การใช้เท้าซ้ายเท้าซ้ายแม่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางและฟอร์มแปดเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับเกมนี้เนาะ ส่วนค่าพลังเมื่อเรา boost แล้วแม่นการยืนเกมรุกแม่น แปดสิบห้า ball control เก้าสิบเอ็ด การเลี้ยงบาน เก้าสิบเก้า เลี้ยงบานในความไวต่ำเก้าสิบเอ่อแปดสิบเก้าเนาะขออภัย ส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด ส่งยาว แปดสิบแปด จบสกอร์ แปดสิบเจ็ด ใส่หัวโหม่ง เก้าสิบสาม ลูกตั้งเตะ ฟรีคิกเนาะ เจ็ดสิบสอง ลูกโค้ง เจ็ดสิบสาม ตำแหน่งในการยืนเกมรับแม่น เก้าสิบหก การเข้าปะทะญาดเอาบอลแม่น เก้าสิบเก้า เนาะ และความแข็งแกร่งในการไปแย่งบอลแม่น เก้าสิบเก้า สปีด เก้าสิบ สปีดต้น แปดสิบห้า เตะแรง เก้าสิบสอง กระโดด เก้าสิบสอง อันนี้แม่นความแข็งแกร่งคือ เก้าสิบเก้า เนาะ balance แปดสิบเก้า และ stamina เก้าสิบเก้า ถือว่าโหดพอโตเนาะ เก้าสิบเก้า อยู่ที่สี่ค่าพลังคือการเข้าไปปะทะบอลเนาะ อ่า ความแข็งแกร่งในการญาดเอาบอลตัวนี้ค่าพลังในการเข้าปะทะเนาะค่าพลังความแข็งแกร่งและ stamina ส่วนถ้ายืน ดี เอ็ม เอฟ แม่นตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ถ้ายืนกองหลังตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เนาะ แบ็กซ้ายแบ็กขวา เก้าสิบสาม และการหลิ้นเป็นอ่า ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบสอง เนาะ ไปต่อกันที่ตัวที่สองกันเลยสำหรับตัวที่สองนี่ก็แม่นโซแคมเบลเนาะ ค่าพลังที่ boost แล้วตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สไตล์การเล่นแม่น The Destroyer เนาะสำหรับโซแคมเบลแม่นใช้เท้าขวาเป็นหลัก การใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนาะ ค่าพลังเมื่อ boost แล้วก็แม่นเกมรุก เก้าสิบหก เอ้ย หกสิบห้า เนาะ ball control เจ็ดสิบแปด การเลี้ยงบาน เจ็ดสิบ เลี้ยงบานความไวต่ำ หกสิบแปด ส่งสั้น แปดสิบเอ็ด ส่งยาว เจ็ดสิบหก จบสกอร์ หกสิบห้า เนาะ ใส่หัว หกสิบเจ็ด เอ้ย ใส่หัว เก้าสิบเจ็ด เนาะ ลูกตั้งเตะ หกสิบเอ็ด ลูกโค้ง หกสิบห้า ตำแหน่งในการยืนเกมรับแม่นอยู่ที่ เก้าสิบแปด การอัตราการชนะในการเข้าญาดเอาบอลเนาะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ เก้าสิบเจ็ด สปีด เก้าสิบเอ็ด เนาะ สปีดต้น แปดสิบหก ความแข็งแรงค่าพลังการเตะแรงตันอยู่ที่ เก้าสิบ การกระโดดสูง เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่งเนาะแม่น เก้าสิบเก้า บาลานซ์ เจ็ดสิบ และสเตมิน่า เก้าสิบสอง ตำแหน่งการยืนแม่นกองหลังเนาะ ซี บี ตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ถ้าเรานำไปยืนอยู่ที่ ดี เอ็ม เอฟ แม่นตันอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เนาะสำหรับโซแคมเบลล่างนี้ ส่วนสกิลก็แม่นมีตามนี้เลย ภาวะการเป็นกัปตัน การใส่หัว Interception และ Man Marking เนาะ ส่วนสกิลของเวลาตัวพุกี้นี่ก็แม่นมีภาวะการเป็นกัปตัน Cut Behind and Turn เนาะ Fighting Spirit Heading Interception Long Throw Long Life Pass เนาะ Man Marking Outside Curler และ Rising Shot มาที่ตัวสุดท้ายของเราเลยคือจิเปโตซิวาเนาะสำหรับตัวนี้ตันอยู่ที่ เก้าสิบหก ตำแหน่งการยืนก็แม่นตำแหน่งเดียวกับเวลาคือกองกลางตัวรับเนาะสไตล์การเล่นแม่นกองกลางตัวรับต่ำเนาะ ส่วนเท้าในการใช้นี่ก็แม่นเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายแม่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ฟอร์ม หก ส่วนค่าพลังเมื่อบูสต์และเลเวลตันแล้วแม่นเกมรุกคือ เจ็ดสิบสาม บอลคอนโทรล เก้าสิบสอง เลี้ยงบานในความเลี้ยงบาน แปดสิบสอง เนาะเลี้ยงบานความไวต่ำ แปดสิบเจ็ด ส่งสั้น เก้าสิบ ส่งยาว แปดสิบหก จบสกอร์ เจ็ดสิบเก้า การใส่หัว แปดสิบเก้า ลูกตั้งเตะ หกสิบแปด เนาะ ปั่นโค้ง เจ็ดสิบเจ็ด ตำแหน่งในการยืนเกมรับก็แม่น เก้าสิบห้า เนาะ การเข้าปะทะบอลคือ เก้าสิบสาม ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ เก้าสิบสี่ สปีด แปดสิบสอง สปีดต้น เจ็ดสิบเก้า เตะแรง แปดสิบแปด การกระโดด เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ บาลานซ์ เจ็ดสิบเอ็ด และสเตมิน่า เจ็ดสิบเก้า เนาะ ถ้าเรานำไปยืนอยู่ที่กองหลังก็แม่นตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เมื่อนำไปยืนอยู่ที่ ซี เอ็ม เอฟ ก็แม่นตันอยู่ที่ แปดสิบแปด เนาะ ก็จบไปแล้วในการรีวิวค่าพลังเวลตันของแพ็ค Arsenal สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ เมื่อครบ หนึ่งพัน คนเราจะแจก หนึ่ง ไอ ดี และถ้าใครต้องการให้เราสุ่มไอสุ่ม ไอ ดี หรือหรือว่าสุ่มไอคอนเนาะ ก็แม่นสามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจเลยเนาะ ขอขอบใจ